เรื่องดีๆก็มีท่านผู้ฟังคะนะคะ ก็เป็นเรื่องที่แชร์กันมากเลยใน TikTok ข้าวคลุกพริกน้ำปลา
อืม ครับ
แหมพอขึ้นคำนี้มาหลายท่านนึกถึง คลิปคลิปหนึ่งนะคะที่ก็ช่วยทำให้เรารู้สึกเออสังคมดีจังเลย
อืมๆ
เราอยู่ในสังคมที่ดีเขาบอกว่า เอ่อเขาขายอาหารตามสั่งอยู่ แล้วก็มีผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยเข้าไปสั่งข้าวจานหนึ่งนะคะเขามีตังค์อยู่
ครับ อา
สิบห้า บาท
อา
นะคะ พอเอาข้าวมาส่งเขาก็เลยถามบอกเอาเราจะกินกับอะไร ผู้ชายคนนี้ก็บอกเดี๋ยวกินกับพริกน้ำปลา
อืม ๆ โอ
ก็คือมีตังค์อยู่เท่านี้
้ ครับ
เนาะทางแม่ค้าเนี่ยก็เลยบอกเอางั้นผัดกะเพราไปให้เลย
โอ้ ดีจัง
แถมกะเพราไปให้ให้กินกับข้าวเปล่า แค่นี้มันทำให้คนที่เข้าไปดูคลิปคลิปนี้หรือว่ารับรู้เรื่องราวนี้ทุกคนเนี่ยมันมีความรู้สึกว่าใจมันชุ่มชื้นอ่ะ
เออ อิ่มใจ
เออมันอิ่มใจว่าโอ้โหนี่คือสิ่งที่เจ้าของร้านอาหารนี้ทำนะสำหรับร้านอาหารตามสั่งมันเป็นเรื่องที่ไม่ยากเลยมันเล็กน้อยแต่มันเป็นเรื่องยิ่งใหญ่สำหรับคนที่ไม่มีตังค์เข้าไปกิน
เนาะ อื ม ๆ ๆ ใช่